กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง Channel ผีนะครับ ทุกคนนี่วันนี้จะมาเล่นเกมอันนี้ก็เอ้ยเล่นแบบนี้กันนะคนแบบแพนด้าที่ผมเคยเล่นตอนเด็ก เฮ้ยผมจะมาเล่นนะ ซึ่งมันแจก skin ฟรีด้วยนะผมเพิ่งรู้อ่ะ เฮ้ย AI ดิ เฮ้ยชื่อมันปรับใหม่ปองน้องดูดิมันเขียนว่า AI อ่ะ ทุกคนดู
เอกับเอก็แปลว่าสัตว์
ผมก็ไม่รู้นะเอ้ยเอ้ยผมข้ามทำไมวะโอ้ผมลืมไม่รู้จักกันทีเลยน้อง เอ้ยใครน้องมึงวะ เอออะไรนะผมร้อนแล้ว แบบ Skibidi Dop Dop อะนี่ทุกคน skill พิเศษแบบ skill ภาพดวงตามันคลิกเกียร์
โอ้
ตายเลยเหรอโอ้ สวัสดีครับพี่ โอ้โหทุกคนทุกคน ผมโดนหมีอ้วนไล่อะ ทุกคนผมโดนหมีอ้วนไล่ขอเงินอะผมรู้นะผมรวยเกินอะแต่อย่าขอเงินผมครับน้อง เนี่ยทุกคนมันไล่ขอเงินผมอะ แบบผมรวยเกินนะน้อง แบบบ้าจัดอะ แบบบ้าจัดอะโอ้โหแบบบ้าบ้า ทุกคนนี่ผมเปิดเลยนี่ไงอีเสีย ผมเปิดแล้วลึกแล้วเปิดเลยเดี๋ยวไปแล้วไปแล้วทุกคนผมเจอนี่ไง ยืมหน่อยนะน้องไปแหละแบบลั่นแหละ ลั่นเป็นสิบยาลั่นลั่นลั่น ปึ๊บ ซึ่งแอนิเมชันตอนแรกเนี่ยผมจะไม่ได้เลยนะ อะไรเนี่ยผมพูดอะไรของผมแล้วอ๋ออะไรเนี่ยมันดูหลอนๆไม่รู้เฮ้ยเอ้ยอันนี้เปิดแล้วผมใช้ ผมทุกคนผมก็ไม่รู้นะว่าอันนี้ของปลอมหรือของจริง เพราะว่า เรียกว่าไงดีอะแบบมันแจกเงินอะมันแจกเงินแบบพันล้านอะ10 ล้านอะ แล้วผมก็ซื้อ skin กับ skill มานะ แบบโอ้โหแม่งโคตรโกงอะแบบโกงมันเลยกึกกีอะ แบบกึกกีอะกึกกีกึกกีอะ ไอ้ผมเอ้ยสีทองมันเปิดแล้วนี่หว่าทุกคนผมจำได้อยู่ผมเล่นเกมนี้มานานแบบชุดเชียวแบบเชียวชอด โอ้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  สวัสดีครับพี่สวัสดีครับโอ้ทุกคนผมตายเลย โอ้โอ้ เดี๋ยวทุกคนดูครับนี่ไงทุกคน ทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะดูการแต่งตัวผมนะเนี่ยมาแจกเงินฟรีเดี๋ยวทุกคนดูข้างหลัง นี่มี skill นี้ด้วยนี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะแต่งตัวให้ดู ผมจะเอาแต่งตัวอันที่ผมชอบที่สุดนี่ไงทุกคนแบบเฟียวฟอร์มแล้วก็เก๋แหละ พิมพ์ถ้าเกมจบแล้วบอกด้วยนะน้อง หรือทุกคนจะเอาหัวมาหรือหัวนี่เป็นทุกคน เออ ซึ่งคลิปเนี่ยผมจะเล่นเชเตอร์เอ้ย chapter แรกก่อนนะ
จบแล้ว
แล้วก็รอให้ทุกคนคอมเมนต์มาดูนะ เนี่ยทุกคน นี่ทุกคนผมรู้สึกว่าคนเริ่มเข้ามาเยอะมากเลยนะ นี่เอาพิมพ์มาด่านแรกด่านแรกน้อง มันจะมาทำคลิปกับน้อง เออผมทุกคนผมลืมบอกนะว่าผมอยู่กับน้องเออชื่อน้องผมชื่อว่าอะไรเนี่ย ผมจำไม่ได้เอ้ย อยากพูดเลยน้อง นี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่นะ แอนิเมชันเอออะไรไม่รู้นี่ บทที่ 1 3สถานรับเลี้ยงเด็กอะไรอะนี่ทุกคนนี่ผมโคตรเท่อะ อะไรวะใช่ต้องไปตอนนี้ โปรดอย่าทิ้งฉันไว้ อะไรอะฉันจะกลับมา ในไม่ช้า ไปเล่นกับหมีแทนนี่ดิ นั่น เนี่ย โอ้โห หมีหลอนครับ หมีหลอนไม่ดีอะ ไอ้ทุกคน มีแค่นี้เองเหรอ อะไรเนี่ย ผมรอดูตั้งนานเสียเวลาชิบเป่งเลย เนี่ยทุกคน นี่ ผมซื้อสกิลนี้ไว้นะ แบบเป็นกุญแจพิเศษอะ มันเปิดได้ทุกสิ่งอะ มันเปิดได้แค่กุญแจนะทุกคน แบบเปิดอย่างอื่นไม่ได้อะ แบบเรียกว่าเปิดอย่างอื่นไม่ แบบเปิดให้เธอมารักไม่ได้อะ เออ อะไรเนี่ย ผมเรียกคำคมแบบมาม่าอะ อะไรเนี่ย โอ้ ผมไม่แบบร้อนจัดอะ เปิดเลย เฮ้ย นี่ด้วยทุกคน พูดทุกคน ผมได้รหัสไปแล้ว ไง มีหมีแทนมี่ปะ เอ้ย แทนอะไรวะ ผมรู้ชื่อไปแล้ว ไปน้องไป เห็นปะเนี่ย รหัสน้อง เหลือแค่กุญแจดำน้อง เนี่ย เปิดเลย เปิดเลย ฟึบ ปัง คือผมจะบอกไว้ก่อนนะว่า ไอสกิลพิเศษผมเนี่ย มันใช้ไม่ได้กับไอตรงที่เปิดทางออกนะทุกคน มันเขียนได้อยู่ว่า ใช้ไม่ได้กับเปิดทางออกแล้ว แบบลืมแล้ว โอ้ย ต้องหากุญแจดำว่ะน้อง โอ้ กูเดือดไปโดดน้อง วิ่งวิ่งวิ่งแบบสปีดรันแบบมุดคอยาวอะ อะไรอะ ผมพูดเลยเนาะ เอ้ย เอ้ย ปลามันสวย ไอ้กาก เอ้ย ไอ้กาก ไอ้กาก โดนยาสลบไปดิน้อง โอ้ แบบกากจริงๆอะ เนี่ยแย่งจริงๆอะ เฮ้ย เอ้ย สีแดงเหมือนเปิดแล้ววัดว่า อ๋อ ยังใช่ปะ ยัง แล้วทุกคนดูผมไปปลดสีแดงเลย ผมแบบเล่นเชียวนานแบบชำนาญแบบชงนานเลยอะทุกคน แบบชำนาญชงนานเลยอะ ผมเล่นจนชำนูนชำนาญอะทุกคนอะ แบบทุกคน แบบผมเล่นจนหลอนอะ เอ้ย เอ้ย ทุกคน เมื่อกี้ผมพูดคำหยาบไปวะ เอ้ย ใช่เปล่าวะ เอ้ย ทุกคน เมื่อกี้ผมพูดคำหยาบ โอ้ โอ้ ผมพูดคำหยาบไปหรือเปล่า โอ้ โอ้ หรือเปล่าวะ น่าจะใช่แหละ สีม่วงอยู่นี่เนี่ย อยู่ตรงนี้จำได้อยู่ อย่าปิดเด้อ เนี่ย เปิดตึงๆอะ แบบฟ้ามันแล้วก็กี่อะ เฮ้ย สีเขียวว่ะ สีเขียว แบบสีเขียวมันแล้วก็กี่อะ ทุกคนนี่ ทุกคนผิวดำ เลียปีละ โอ้ย ตกใจหมดเลย โอ้ อะไรเนี่ย ตกใจหมดเลย เฮ้ย อย่าล่อมาดิ อย่าล่อมา โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ย เฮ้ย พิมพ์สวยสวย เนี่ยทุกคน อย่าล่อ นี่ทุกคน นี่ไง แบบอีซี่จัดอะ แบบอีซี่แล้วก็เก๋อะ ไปเลย คุณหนีไปแล้ว สำหรับตอนนี้ อะไรอะ เอ้ย ทุกคน ผมว่ามันสั้นไปว่ะ ตอนนี้ฉันคงต้องหาทางกลับแล้ว เอ้ย ทุกคน ผมว่ามันสั้นไป เดี๋ยวต้องเล่น เดี๋ยวผมจะลองเล่นโหมดฮาร์ดคอร์เลยทุกคน โหมดฝันร้ายอะ เออ ผมได้เล่นโหมดฝันร้ายในรอบแรกอยู่นะ ว่ามันจะยากแค่ไหนเชียว มูฮ่าฮ่าเลยอะ นี่นะครับทุกคนเอาฝันร้ายเลยนะ โอ้ฝันร้ายฝันแล้วตอนนั้นโอ้อะไรเนี่ยโอ้ นี่นะครับทุกคนผม
โง่จังมึง
ผมบอกเลยว่าตานี้ต้องได้แน่นอน เออ ต้องได้หมด hardcore เออ เฮ้ยน้องเอ้ยน้องเลิกดีน้องเอ้ย เอ้ย เออนี่ไงน้องผมไม่เลิกทีเดียว ทุกคนผมจะอธิบายโหมด hardcore นะครับ ทุกคนโหมด hardcore เนี่ย ซึ่งถ้า ไอ้เหี้ยโหมด hardcore โอเค ซึ่งถ้าละเออมันจะมีสุ่มนะมันจะสุ่มเป็นอันนี้นะ ซึ่งถ้าใครเป็นเนี่ยแล้วฆ่าไปคนหนึ่งนะ มันก็จะเรียกว่าไงดี มันก็จะกลายเป็นลูกนะเออ เอาเป็นว่าคนที่โดนหมีฆ่าตายอ่ะ ก็จะกลายเป็นลูกมันนะเออแบบตัวเตี้ยๆเฮ้ยแล้วใครไม่ข้ามเนี่ยน้องโอ้ เฮ้ยใครไม่ข้ามวะ
กูไม่ข้าม
ไอพิมพ์ข้ามดิน้อง
ไม่ กูเป็น
นี่ทุกคนนี่กุญแจพิเศษแบบเปิดได้ทุกสิ่งอ่ะ
จะเอ๋จัง
นี่ไงทุกคนแบบผมบอกเลยนะ
ใช่จังวะ
ว่าหมุนนักคนเนี่ยชิวๆครับน้องแบบถ้าไม่มีคนเก่งมากจริงอ่ะ แบบหนึ่งคนยังไหวอ่ะ เอ้ยค้างค้างค้างน้องโอ้โอ้ทุกคนผมในหลุดโอ้ เนี่ยยีราฟคอยาวทะลุกำแพงอ่ะ แบบยีราฟคอยาวเกินอ่ะนี่ไงกูจะสีเขียว สีเขียวอยู่ไหนวะสี เขียวอยู่กลางแจ้งแบบแกล้งจัง สวัสดีครับโอ้โหทุกคนมีติดบั๊กว่ะมีติดบั๊ก
หมีเด้งออก
โอ้ยทุกคน หมีคือน้องผมเหรอ เอ้ยพิมพ์เป็ดปะน้อง
เออ
แย่มาแล้ว skin คุ้นๆแบบคุ้นๆแบบอุดๆอ่ะ เนี่ย
หมีเด้งออก
หมีเด้งออก easy เลย เนี่ยเป็น mod แทนน้องเป็น mod แทน เอา mod มาแทนแบบดอดๆมาแทนอะ ผมพูดจนเมื่อยปากแล้วน้องเอ้ยไม่ใช่ดิเอ้ยทุกคนทุกคนผมพูดดิผมพูดจนเมื่อยปากแล้วทุกคนเออ อะไรเนี่ยโอ้ โอ้ยกูเจอไม่เจอทุกคน เฮ้ย
EP 8นั่นเนี่ย
เอ้ย ใครเปิดอะไรวะตกใจไปเลยเอ้ยเอ้ยสีน้ำเงินว่ะเอ้ยสีน้ำเงินเปิดแล้ว
มันเป็น EP ที่
เอ้ยเอ้ยมานี่มานี่เปิดดิน้องเปิดดิ เอ้ยน้องน้องอยู่ไหนวะน้อง เอ้ยไอ้เคปแนปมาเปิดดิโอ้
เซิร์ฟเต็ม
โอ้เคปแนปโอ้โหผมเพิ่งรู้ว่าเคปแนปความจำเสื่อม เนี่ยสีขาวประตูขาวไม่เปิดวะน้อง เอ้ยเคปแนปดิเอ้ยไอ้เคปแนป ไอ้เคปแนปไอ้เคปแนป เออทุกคนเคปแนปเปิดแล้ว เอ้าเอ้าไม่ใช่เหรออ๋อสีม่วงหรือเปล่าเอ้ยสีม่วงน้องเอ้ยสีชมพูหรือสีม่วงวะ เอ้ยสีชมพูนี่หว่าไม่ใช่สีม่วงไม่ใช่สีขาว
เซิร์ฟเต็มดี
โอ้ยโอ้ยผมโดนเกรียน โอ้โหแม่งโคตรเกรียนอ่ะ เออเดี๋ยวออกแล้วแป๊บ โอ้ยโอ้ยนี่ทุกคนเมื่อกี้ผมเจอลูกมันนะ นี่เปิดเลย สวัสดีครับสวัสดีอ้าวอ้าวอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยผมต้องไป มาดิมาดิน้องมาดิ โอ้ยทุกคนมานะ มาให้ผมปะไอเตี้ย ทำไมผมต้องปะไอเตี้ยด้วยเนี่ย โดน เอาไม่โดนน้อง ทุกคนสวยแล้ว ผมว่ามันยาก เพราะแม่งมีลูกน้องอ่ะ แล้วลูกน้องแม่งอัจฉริยะ โอ้ยทุกคนมันหนักกว่ามันหนัก แบบมันหนักหัวคมๆอ่ะ เดี๋ยวเจอช่างวิศวกรน้อง เปิดปั้ง วิ่ง ปั้ง ตายเลย นี่ไง ผมไม่น่าทักทายหน้าอันหน้ามืดเลย เดี๋ยวทุกคนถ้าผมตายผมจะกลายเป็นไอเตี้ย ซึ่งเหลือใครไม่รู้ นี่ไงโอ้โห เป็นประตูแสดงอะไรเดี๋ยวคนเอ้ย จบแล้ว ทุกคนผมปิดคลิปดีกว่า หมดนั้นขอก็อยากจริงๆอ่ะ จริง ๆ จังๆอ่ะ ก็สำหรับคลิปนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วก็ฝากติดตามและฝากกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นต่อก็ กดไลค์มา5ไลค์นะทุกคน ถ้าไม่ถึง5ไลค์ผมก็จะเล่นต่ออยู่ดีนะ เพราะผมชอบเกมเนี้ยมันหนุกอ่ะ เออ มันหนุกดีนะ ปิดคลิปแล้ว บ๊ายบาย